ตำรากล่าวไว้ว่าอาตาปี เพียรให้กลั่นกล้าอาถรรพ์ทีเดียว เพียรไม่ย่อไม่ท้อไม่ถอยทีเดียวเป็นเป็นเป็นตายเป็นตายทีเดียวเพียรกันจริงๆต้องประกอบต้องต้องใช้ความเพียรจงต้องใช้ประกอบความเพียรประกอบด้วยองค์สี่ทีเดียวประกอบด้วยองค์สี่นะอะไรบ้างล่ะ เนื้อเลือดกระดูกหนัง เนื้อเลือดกระดูกหนังเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหมดไปไม่ว่าเหลือกระดูกเหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ไม่ละละใจต้องจดอยู่ทีเดียวในกายเวทนาจิตธรรมนั่นไม่เคลื่อนละ ใจจะต้องจดอยู่ทีเดียวไม่ปล่อยกันละ ฝันไม่กลับกันละฝันกันเรื่อย แม้จะกลับมาก็เล็กน้อยแล้วฝันมันอีกฝันไม่เลิกกันละ ให้ชำนาญทีเดียวนั่งฝันนอนฝัน นั่งก็ฝันได้นอนก็ฝันได้เดินก็ฝันได้ยืนก็ฝันได้ขี่เยี่ยวฝันได้ทีเดียวนี่เขาเรียกว่าอาตาปี เพียรเร่งเร้าก็อย่างนี้ สัมปชาโนสติมารู้อยู่เสมอไม่เผลอเผลอไม่ได้เผลอหายเสีย ถ้าได้ใหม่ๆแล้วถ้าเป็นใหม่ๆเห็นใหม่ๆเผลอไม่ได้หายเสียไม่เผลอกันทีเดียวไม่วางธุระเอาใจใส่ ไม่เอาใจไปจดอื่น จดอยู่ที่กายกายเวทนาจิตธรรมในกายนะอย่างนั้นการจดอยู่ที่กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม สี่อย่างนั้นจดได้หรือจดตรงไหนนะที่จดเขามี ที่ตั้งของใจเขามีที่จดเขามีแต่ว่าที่สี่อย่างนั้นจะดูเวลาใดเห็นเวลานั้นเหมือนกายมนุษย์ที่ ถ้าว่ามีความเห็นแล้วก็ก็จะเห็นปรากฏแต่นี่ไม่มีความเห็นมีแต่ความรู้กายของตัวเห็นอยู่เสมอ เวทนาของตัวก็รู้สึกอยู่เสมอจิตของตัวก็รู้สึกอยู่เสมอจะคิดอะไร ธรรมของตัวก็รู้อยู่เสมอความดีความดีของตัวไม่มีไม่มีชั่วไม่เจือปนมนุษย์รู้ได้เท่านี้ ส่วนกายมนุษย์ละเอียดเห็นเห็นปรากฏเมื่อเห็นปรากฏดังนี้แล้วก็นี่แหละความจริงในพุทธศาสนา รู้จักเท่านี้แหละแล้วก็มารู้จักเท่านี้แล้วก็จะรู้จักว่าเพียงเพียงกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่นั่นแต่เพียงเท่านั้นนะ ยังมีอีกหลายชั้นนับชั้นไม่ถ้วน นี่ชั้นหนึ่งแล้วนะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งกายในกายนั่นเขาเรียกว่าฝันในฝันยังไงล่ะ ฝันในฝัน ไอ้กายและไอ้กายที่ฝันน่ะไปทำการงานเหนื่อยเข้าไปไปแสดงฝันเต็มเต็ม เต็มเกรมของการฝันเข้า เหนื่อยเข้าไปนอนหลับครับนอนหลับฝันเข้าอีกเนี่ย ไอ้กายฝันน่ะฝันเข้าอีกชนิดนี้เขาเรียกว่าฝันในฝัน ฝันในฝันเป็นยังไงล่ะแล้วออกไปอีกกายนึงสิ ออกไปอีกกายก็เป็นกายทิพย์ตอนนี้เป็นกายทิพย์นี่ออกไปอีกกายเป็นกายทิพย์กายทิพย์ก็เห็นโตอีกนั่นแหละ เหมือนกับกายมนุษย์ที่ฝันนั่นแหละแบบเดียวกันไม่ไม่เปลี่ยนไม่แปลงอะไรกันหน้าตาเอากระจกขันช่องมาส่องเงาหน้าส่องเงาหน้าแล้วเอามาเทียบกันดู จำได้ทีเดียวนี่คนเดียวกันไม่ใช่ไม่ใช่แยกจากไม่ใช่แยกจากคนนี้ไปคนเดียวกันเมื่อรู้จักเช่นนั้นนะเห็นกายในกายในเห็นกายในกายที่สามเข้าไปแล้วใช่ที่สองแล้ว เวในเวทนาเวทนาในเวทนา ก็แบบเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันเวทนาตั้งอยู่ตรงไหน จะก็ถามว่าเวทนาตั้งอยู่ตรงไหนที่เห็นนะ อยู่กลางกาย กายที่ฝันในฝันนั่นแหละกายที่สามนั่นแหละอยู่กลางกายนั่นแหละเวทนา จิตในจิตจิตก็อยู่ในกลางเวทนานั่นแหละ ธรรมในธรรมก็อยู่กลางจิตนั่นแหละ ธรรมในธรรมน่ะมันจะอยู่ที่ไหนดอก เป็นดวงเท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ บริสุทธิ์สนิทเท่าๆกัน นี่ เหมือนฝันในฝันตัวจริงอย่างนี้ไม่ใช่คลาดเคลื่อน ที่วัดปากน้ำดำเนินปฏิบัตินะไม่ได้เอาเรื่องอื่นมาเหลวไหล คนก็เป็นตัวจริงในตัวอย่างนี้ นี่ก็ไปสองกายแล้วนะ ก็ไปสามกายแล้วกายฝันในฝันแล้ว ได้เท่านี้ก็พอแล้วนี่ ได้เท่านี้ก็พอเอาเป็นตัวอย่างได้แล้วทีนี้ก็เดินไปตำในแนวนี้ตำรานี้เลยจะถอยหลังก็แล้วกัน มันจะมีสักกี่ร้อยกายกี่ร้อยกายพันกายก็ไปเถอะ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็ไปอย่างนี้แหละ ไม่คลาดเคลื่อนทีเดียว แต่ว่าที่จะเข้าไปรูปนี้น่ะแสดงไว้วันแล้วแสดงไว้ เมื่อวันวันพระแล้ว แสดงไว้แล้ว ตั้งแต่เอกายนมรรคมโนน วันนี้แสดงยังค้างอยู่กายในกายยังไม่อธิบายให้กว้างออกไป คนนี้จะอธิบายให้กว้างออกไปว่าได้ความอย่างนี้ กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอย่างนี้แหละนี่เป็นกายที่สาม กายที่สี่กายทิพย์ฝันอีกฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่เป็นสามชั้น สามฝันแล้ว แบบเดียวกันพอเห็นกายก็เห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรมแบบเดียวกัน แบบเดียวกันนั่นแหละ แล้วกายทิพย์ละเอียดนั่นแหละฝันในฝันเข้าไปอีกเป็นสี่ ฝันสี่ชั้นเข้าไปก็เห็นกายเวทนาจิตธรรมอีก ก็มีความเพียรไว้อีกอย่าเผลอไม่ได้เนาะ เพียรไว้มีสติไว้เสมอไม่เผลอ เพียรไว้มีสติไว้เสมอนำอภิชาโทมนัสในโลกเสีย อย่าเอาอย่าให้อย่าให้ ความดีใจเสียใจแลบเข้าไปได้นะ ถ้าความดีใจเสียใจแลบเข้าไปได้แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเลิกฝันแล้วต้องตื่นละ ต้องกลับมาแล้วฝันไม่ได้ซะแล้วความดีใจแลบเข้าไปแลบเข้าไปยังไงล่ะ แลบเข้าไปมันลึกซึ้งละกำลังฝันฝันอยู่นั่นแหละ ความดีใจให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้เข้าไปแต่งแล้วเสียใจนะก็ไม่ได้สมเจตนาก็เสียใจแล้วพอดีใจเสียใจแวบเข้าไปก็ขุ่นมัวทีเดียว ประเดี๋ยวก็ต้องถอยออก ต้องฝันไม่ได้ต้องเลิกฝันกัน เพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่ร้ายนักไม่ใช่ร้ายแต่เมื่อเมื่อเวลาปฏิบัติธรรมะเห็นธรรมะอย่างนี้นะ ถึงเวลาเราดีๆอยู่ความดีใจเสียใจนี่นะตีอกทกใจนะกินยาตายผูกคอตายโดดน้ำตายเนี่ยดีใจเสียใจนี่แหละมันเต็มมันเต็มขีดเต็มส่วนนะมันเขาบังคับอย่างนี้เพราะฉะนั้นความดีใจเสียใจนี่เป็นมารร้ายทีเดียว ถ้าว่าใครให้เข้าไปอยู่ในในใจบ่อยๆแล้วก็หน้าดำคล้ำเครียดสิ ตัวกายไม่ไม่ไม่สดชื่นสิไม่เศร้าหมองไม่ผ่องใสหรอกเพราะอะไรมันมันดีใจเสียใจมันมันบังคับใจมันเดือดร้อนมันหน้าดำคล้ำเครียดทีเดียว บางคนไม่อ้วนทีเดียวผอมผอมเกลียวทีเดียวไอ้มันเอาความดีใจเสียใจหมกมาทุกวันไม่ปล่อยมันออกไป เพราะว่าทำใจให้สบายให้ชื่นมื่นให้เย็นอกเย็นใจสบายใจจะมีจะจะมั่งมีดีจนอะไรก็ช่างทำใจเบิกบานไว้ทำใจสบายไว้ร่างกายมันก็ชุ่มชื่นสบาย นี่ไอ้ดีใจเสียใจมันฆ่ากายมนุษย์กันนี่กายมนุษย์ละเอียดก็ฆ่ากายทิพย์ก็ฆ่ากายทิพย์ละเอียดก็ฆ่าฆ่าทั้งนั้นทุกกาย ดีใจเสียใจคอยระวังไว้อันนี้ได้สอนนักว่านำความดีใจและเสียใจ ในโลกเสียพินาศ ดีใจเสียใจในโลกเลยนะ ดีใจเสียใจในอัตภาพร่างกายโลกนั่นคือขันธ์ขันธ์ห้าขันธ์ห้านี่แหละร่างกายอันนี้แหละมันตัวโลกสำคัญละเขาเรียกว่าสัตว์โลกโอกาสโลกขันธโลกสัตว์โลก โอกาสโลกว่างๆที่ว่างๆนี่ ที่ว่างๆเปล่าดินน้ำไฟลมวิญญาณอากาศนี่เขาเรียกว่าโอกาสโลก ขันธโลกที่มันรวมเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคนเดียวขันธโลก สัตว์โลกไอ้ที่อาศัยขันธ์นั่นแหละไปเกิดมาเกิดไอ้ที่ไอ้ที่เป็นกายๆเข้าไปในข้างในนี่เป็นสัตว์โลกเท่านั้น เป็นกายเข้าไปข้างในเป็นชั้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 นเข้าไปสัตว์โลกของสัตว์โลกเป็นชั้นชั้นเข้าไปสัตว์โลกทั้งนั้น เมื่อเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมของกายมนุษย์ละเอียดแล้วกายมนุษย์ละเอียดนั่นแหละฝันในฝันเข้าไปอีก เป็นข้อที่สี่ ออกไปอีกกายเป็นกายที่ห้ากายรูปพรหม กายรูปพรหมก็มีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน ปรากฏดังกล่าวแล้วไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเวลาจะเวลาจะไม่พอ ย่นย่อพอควรแก่กาลเวลา กายรูปพรหมนั่นแหละฝันในฝันก็ไปได้อีกเหมือนกัน ออกไปอีกกายเป็นกายรูปพรหมละเอียดกายเวทนาจิตธรรมอีกแบบเดียวกัน กายรูปพรหมละเอียดนั่นแหละฝันออกไปอีกได้ได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกาย เรียกว่ากายอรูปพรหม มีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกัน กายอรูปพรหมนั่นแหละฝันออกไปอีกได้เหมือนกัน ออกไปอีกกายเรียกว่ากายอรูปพรหมละเอียดมีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกัน กายอรูปพรหมนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกาย เรียกว่ากายธรรมกายธรรมก็ทีนี้ประกอบด้วยมีรูปเวทนามีรูปเวทนามีมีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน กายก็คือธรรมกายเวทนาก็เวทนาของธรรมกายนั่นจิตก็จิตของธรรมกายนั่นธรรมก็ธรรมของธรรมกายนั่นขยายส่วนและดวงใหญ่วัดผ่าเส้นศูนย์กลางธรรมหน้าตักธรรมกายธรรมที่ทำเป็นธรรมกายนั่นนั่นดวงธรรมทำเป็นธรรมกาย ธรรมหน้าตักธรรมกาย ธรรมกายนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกายเรียกว่ากายธรรมละเอียด ใหญ่ออกไปหน้าตักสิบวาสองสิบวาเกตดอกบัวตูมใสหนักออกไปมีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน ธรรมกายละเอียดนั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกาย มีกายพระโสดาเป็นกายพระโสดาหน้าตักห้าวาสองวาเกตดอกบัวตูมใสหนักขึ้นไป กายพระโสดานั่นแหละพอประกอบถ้าทำถูกส่วนเข้า ออกไปอีกกาย แบบฝันนั่นแหละออกไปอีกกาย เป็นกายพระโสดาละเอียดหน้าตักสิบห้าวาสองสิบห้าวามีกายเวทนาจิตธรรมเหมือนกัน ธรรมกายละเอียดของพระสกของพระโสดานั่นแหละ ฝันออกไปได้อีกเหมือนกันออกไปอีกกาย เรียกว่ากายพระสกิทาคาหน้าตักสิบยี่หน้าตักสิบวาสองสิบวาเกตดอกตุมเส้นหนักขึ้นไป มีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันมีกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแบบเดียวกัน กายธรรมละเอียดกายธรรมพระสกิทาคาละเอียดและฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกาย เป็นกายพระอนาคา หน้าตักสิบห้าวาสองสิบห้าวาธรรมกายพระอนาคาฝันได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระอนาคาละเอียดหน้าตักยี่สิบวาสองยี่สิบวา ธรรมกายพระละเอียดธรรมกายละเอียดนั่นแหละฝันไปได้อีกเหมือนกันออกไปกายเรียกว่ากายพระอรหันต์หน้าตักยี่สิบวาสองยี่สิบวาเกณฑ์ดาวตรงใสหนักขึ้นไปธรรมกายพระอรหันต์นั่นแหละฝันได้อีกเหมือนกัน ออกไปกายเรียกว่ากายพระอรหันต์ละเอียดนะใหญ่หนักขึ้นไป มีกายเวทนาจิตธรรมแบบเดียวกันฝันออกไปอย่างนี้แหละ มีกายพระอรหันต์พระอรหันต์ละเอียดมีกายพระอรหันต์พระละเอียดมีกายนับอสงไขยไม่ถ้วน ฝันออกไปอย่างนี้แหละ หมดกายพระอรหันต์มีกายพระพุทธเจ้าอีกก็ได้ กายในกาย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 กายในมันอย่างนี้แหละ ผู้เทศนี้ได้ได้ทำวิชานี้ ยี่สิบสามปี ออกพรรษาวันออกพรรษานี่ก็สามเดือนเต็มแล้ว ยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลย ไม่ได้ถอยกลับเลย ยังไม่หมดกายละเอียดเหล่านี้เลยยังไม่ถึงที่สุดไปทูลถามพระพุทธเจ้าก็เก่าแก่ที่เข้านิโรธเข้านิพพานนิพพานไปแล้วถอยเข้าไปหากายละเอียดนี่นะไปถึงบ้างแล้วยังยังไม่มีใครรู้เลยว่าไปถึงหรือไม่ไปมีใครไปถึง เอาละสิคราวนี้นี่ศาสนาตัวจริงของกายมนุษย์เป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นพระอรหันต์ขึ้นก็ต้องไปกรวดของตัวเข้านิพพานแล้วต้องไปกรวดของตัว เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นแล้วเข้านิพพานก็ต้องไปกรวดกายของตัวอย่างนี้แหละว่าที่สุดอยู่ที่ไหนต้องไปก็ต้องไปที่สุดให้ได้ไปเบาะที่สุดให้ได้ มีความจริงเป็นอย่างนี้เมื่อรู้จักความจริงอย่างนี้แล้วแล้วก็ อย่าไหลเล่ออย่าเลอะเทอะ ที่อื่นไม่ใช่ของตัว ให้เอาใจจดจี้อยู่ในของตัวหรือจะถอยกลับ ให้เข้าไปถึงกายที่สุดให้ได้กายที่สุดของตัวอยู่ที่ไหน เมื่อไปถึงที่สุดของตัวได้แล้วที่ตัวก็รักษาตัวได้ทีเดียวไม่มีใครมาเป็นอิสระไม่มีใครมาบังคับบัญชา พอยังเราทำไมยังไม่ถึงที่สุดของตัวแล้วเราก็อย่าหมายเลยเขาจะต้องบังคับบัญชาแก่ท่าเดียวเท่านั้นแหละเขาจะต้องเป็นบ่าวเป็นทาสเขาเวลานี้พญามารเขาบังคับใช้เป็นบ่าวเป็นทาสให้ทำอะไรทำได้ ให้ด่าให้ตีให้ชกให้ฆ่าให้ฟันกันได้ บังคับได้อย่างนี้นะให้เป็นบ่าวเป็นทาสเขาให้เลวทรามต่ำช้า ให้เป็นคนจนอนาถา ติดขัดทุกสิ่งทุกอย่าง เครื่องกินเครื่องใช้ไม่ขัดเอาเครื่องกินเครื่องใช้ขัดตกบกพร่อง เครื่องกินเครื่องใช้มากมีมูลมองไม่ใช่เนื้อสอยก็มีทำได้ไม้เขาทำได้บังคับได้ เมื่อเป็นเช่นนี้เพราะตัวไม่เป็นอิสระในตัวเพราะตัวไม่เป็นใหญ่ในตัวเพราะตัวไม่รู้จักที่สุดของตัว นี่มนุษย์โง่ขนาดนี้เห็นไหมล่ะไม่ใช่มนุษย์โง่เท่านั้นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านก็ไปยังไม่ถึงที่สุดเหมือนกัน ถ้าใครไปยังไม่ถึงที่สุดก็ยังไม่ฉลาดเต็มที่ ต่อเมื่อใดไปถึงที่สุดกายของตัวไม่มีสุดต่อไปแล้วนั่นฉลาดเต็มที่แล้ว ตัวของตัวเองเป็นที่พึ่งกับตัวเองได้แล้ว นี่เป็นข้อสำคัญอย่างนี้นะนี่เจอพุทธศาสนานี่แหละเป้าหมายใจดำอย่าไปทำแง่อื่นอย่าไปหลงเล่ออย่าไปหลงเลอะเทอะไหลเล่อเอาต่างว่ามีครอบครัวแล้วแล้วได้อะไรบ้างล่ะเป็นลูกคนหนึ่งแล้วได้เอามาทำไมล่ะเอามาเลี้ยงได้สิบคนเอา เอาไปเลี้ยงก็ยังไงก็เลี้ยงไปบ่นโอกแล้วว่าได้สิบคนนั่นนะเอาได้ห้าสิบคนเอาเอาเลยสิคนนี้ ลบเปะปะละสิเอาอยากได้ลูกยังไงล่ะไม่จริงเหลวโกงตัวเอง โกงตัวเองพาให้เลอะเลือนทำไมไม่เข้าไปค้นกายของตัวให้ถึงที่สุดไม่ให้กลัวตัวถึงที่สุดเป็นมนุษย์กับเขาทันที เพราะเชื่อ กิเลสเหลวไหลเหล่านี้แหละพาให้เลอะเลือน จะครองเรือนไปสักกี่ร้อยปีก็ครองไปเถิดงานเรื่องของคนอื่นเขาทางนั้น เรื่องของพญามารทางนั้นไม่ใช่เรื่องของตัวไม่ใช่งานของตัวไปทำงานให้พญามารเขาทั้งวันทั้งคืนเอาเรื่องอะไรไม่ได้ เพราะอะไรล่ะเพราะไม่รู้อิโหนอิเหน เกิดมาพบยังไงก็ไปอย่างนั้นแหละเพราะไม่ได้ฟังธรรมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ไม่ได้ฝึกใจทำในธรรมพุทธเจ้าพระอรหันต์ ไม่ได้ฟังธรรมของสัพพรุษไม่ได้ฝึกฝนใจของสัพพรุษความเห็นก็ผิรุธเหลวไหลไปดังนี้ เมื่อรู้จักหลักอันนี้แล้วนี่แหละเป็นความจริงทางพุทธศาสนาตัวจริงทีเดียว นี่เป็นข้อที่ลึกซึ้ง ให้หนึ่งไว้ในใจว่าต่อจากนี้ไป เราจะต้องเข้าถึงที่สุดเข้าไปในกายที่สุดของเราได้เป็นกายๆเข้าไป เมื่อเป็นกายๆเข้าไปแล้วถ้าว่าทำเป็นแล้วไม่จะเดินท่านี้นะ เดินในไส้ทั้งนั้น เดินในไส้ทั้งนั้นใส่เห็นใส่จำใส่คิดใส่รู้ ในกำเนิดของดวงธรรมที่ทำให้เป็นสุริยาสุริยเถาชุดชันตอนลงพื้น เดินไส้ทั้งนั้นเดินไส้ไม่ใช่เดินท่าอื่นเดินในเดินในกลางดวงปฐมมรรค มรรคจิตมรรคปัญญา เดินเดินเดินไปในกลางเดินไปในกลางดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะทัศนะนั่นเป็นทางเดินของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์เดินไปในไส้ไม่ใช่เดินไปในไส้เพียงเท่านั้น ในกลางว่างของดวงของดวงธรรมานุปัสสนาสถานดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติมุตติญาณทัศนะว่างในว่างเข้าไป ในเหตุว่างเหตุเปล่าเหตุดับเหตุรับเหตุหายเหตุศูนย์เหตุสิ้นเชื่อมันเหลือเศษเราเรียกเป็นอยู่ภาษารสชาติไอ้แก้แก้กรดหนักเข้าไป เหตุสุดในแก้เหตุสุดเหตุหมดในแก้กรดหนักเข้าไปอีกไม่มีถอยกลับนับอสงไขยไม่ถ้วน นับไปได้ยุบมีไม่ถ้วนไม่มีถอยกลับกันเดินเข้าไปอย่างนี้นะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์นะ ไม่ใช่เดินโลเลเหลวไหลนะที่เรากราบเราไหว้เรานับถือนะท่านวิเศษวิโสอย่างนี้ นี่แหละเป็นผู้วิเศษแท้ๆนี่แหละเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกแท้ๆท่านเป็นผู้รู้จริงเห็นจริงได้จริงเราจึงเอาเป็นตำรับตำราได้ เมื่อรู้จักหลักธรรมอันนี้แล้วอย่าเข้าใจว่าได้ฟังง่ายๆนะตั้งแต่เราเกิดมาเป็นภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาน่ะอย่างนี้ไม่เคยได้ฟังเลยไม่ใช่หรือ ไม่เคยได้ฟังได้ฟังจำเอาไว้ทำให้เป็นเหมือนอย่างแสดงนี้ทุกสิ่งทุกประการ ไม่เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระพระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตยาธิบายพอสมควรในเวลา เอเตนะสัจวัชเชได้อำนาจความสัตย์ที่จะอ้างธรรมปฏิบัติตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้สทาโสธีภวันตุเต ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแด่ท่านทั้งหลายบรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกนา อาตมภาพชี้แจงแสดงมาพอสมควรแด่เวลาสมมติยุติทันมิกถาโดยอัตนิยมความเพียงเท่านี้เอวังก็มีประการฉนี้
อันธมยังสาธุการังพนามะเส